ครับ ก็หลังจากที่ พาเดินทัวร์ รอบๆ Harvard Business School แล้วนะครับ เขาก็จะมาที่ตึกเนี่ยครับ เพื่อจะมีเขาเรียกว่า information session นะครับ ซึ่ง ก็จะมีคนมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ การที่จะเข้าเรียนยังไงนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดอะไรบ้าง ต้องเขียนไงบ้าง ก็จะให้คนซักถาม ผู้คนก็จะมาจาก ทั่วสารทิศนะครับ ผมเคยมาครั้งหนึ่งก็คือ มีบินมาจาก บราซิลก็มีนะครับ บินมาจาก ซีแอตเทิล เพื่อมาฟังที่นี่ ครับนี่ก็คือ Baker Library นะฮะ เป็นห้องสมุดนะครับ เขาอ่านหนังสือกันข้างบนในชั้น2ในชั้น3ชั้น2ชั้น3ชั้น4เนี่ยก็จะมี อาจารย์นะครับ เป็นห้องพักอาจารย์ด้วย ซึ่งเมื่อกี้ได้เข้าไปแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่า เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะฮะสัญลักษณ์ของฮาร์วาร์ดข้างบนนั้น นี่ ตึกนี้เนี่ยที่ชื่อจอร์จ ขออภัยครับ ตึกนี้ที่ชื่อว่า Baker Library ก็คือจอร์จเบเกอร์เนี่ย ได้บริจาคเงิน5 ล้านเหรียญ เพื่อสร้างตึกนี้นะครับ จอร์จเบเกอร์ก็เป็นศิษย์เก่าที่เนี่ยแหละครับ นี่ดูฮะ ตึก เขาก็จะมีนิทรรศการ อยู่ข้างในนะครับ ตึกนี้ ทีนี้ก็เป็นบริเวณข้างนอก จอร์จเบเกอร์นี่ก็ได้รับ ตีพิมพ์ใน นิตยสาร Time Magazine นะครับ เมื่อ ปี 1924 นี่ระฆังเนี่ยบริเวณ Harvard Business School ครับเนี่ย จะเดินจะกลับบ้านละ นี่ดูรอบๆฮะ มาเที่ยวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวต้องเดินเอาคนเดียว เดินอย่างนี้ก็เพื่อจะไป กลับไปที่ Harvard นะครับ University ซึ่งเป็นอยู่ทางนู้นเนี่ย แต่ประตูนี้น่าจะปิด อยู่ทางนู้นนะครับ กลับไปขึ้นรถไฟ นี่ว้าวเย็นเนี่ยน่าเป็นหอพักเนี่ย ผมต้องออก ตรงนั้นน่าจะได้ นี่หอพักแต่ละตึกก็มีชื่อ ก็คงไม่ถูกนะฮะ หลายสตังค์ทีเดียวเรียนที่นี่ โอเคนั่นคือประตู เดี๋ยวต้องเดินออก ทางนี้แล้วก็เลี้ยวขวา เพื่อจะ ไปที่ Harvard Square นะครับที่ Harvard Square เนี่ย ก็จะเป็น จุดใหญ่ที่มา สำนักงานใหญ่ของมหาวิทยาลัย Harvard ที่ตั้งอยู่ที่นั่น ก็จะมีอนุสาวรีย์ของ จอห์นฮาร์วาร์ดอยู่ด้วย ตึกนั้นเมื่อกี้ที่เรา มาทางนู้นก็เป็นสถานที่ออกกำลัง อ๋อมีรถเมล์ผ่านตรงนี้ด้วยเห็นไหม นี่น่าจะเป็นทางนู้นได้เป็น Harvard Coliseum นะฮะ เป็นสนามกีฬา นู่นฮะทางนู้นนั่นเห็นไหมฮะทางนู้น นู่นนี่ออกมาละนี่ โอ้ถนนใหญ่ละ นี่ครับบริเวณ รอบๆ Harvard Business School เดินตามผมมาครับรถก็จะจอดไงเห็นไหม หิมะเนี่ยพอมันละลายแล้วเห็นไหมฮะ จะสกปรกเปื้อนเลย นู่นฮะเลอะ เละเลยทางนู้น นี่ เห็นไหมฮะป้ายอยู่นู่น เร่งเดินหน่อย Harvard Square นี่ครับ Harvard Square ขวามือไป downtown บอสตัน อาร์ลิงตัน เคมบริดจ์เนี่ยฮะ นี่ผมยืนอยู่ฝั่งบอสตันนะครับ ฝั่งบอสตันถ้าข้ามแม่น้ำชาวเนี่ย ก็จะไปถึงที่ตรง Harvard Square นะครับ โอ้โหดูรถคันนั้นครับ หิมะหุ้มห่อซะ ต้องมาขุดกันเลยครับ สนุกดีไหมฮะ อ้าวข้ามไม่นะ โอ้ไม่ทันละ นู่นนี่มุมบรรยากาศข้างนอก Harvard Business School เห็นไหมฮะนู่น ยาวไปถึงนู่นเลยครับบริเวณเขา โอเค ผมเดินข้ามก่อน จริงๆไม่ให้ข้ามก่อน รถก็จะวิ่งผ่านทางนู้น เลย เอา คนแม่น้ำชาว กลับมาที่เดิมสะพานเมื่อเช้าที่ผมข้ามไปคืออยู่ทางนู้นฮะ มองจากมุม เอ้ยวิ่งข้ามกัน โอเคครับ โอ้ดูวิวนี่ก่อนดีกว่า แม่น้ำชาว แม่น้ำชาวครับ โดดลงไปมีหวังตายแน่ความเย็น นะฮะ ฝั่งนู้นครับ โอ้ บอสตันเป็นเมืองที่สวยนะครับ สงบ แล้วก็ บรรยากาศ ดีเป็นเมืองการศึกษา ก็มีมหาวิทยาลัยดังๆหลายที่ที่นี่ คนไทยก็มีเยอะร้านอาหารก็เยอะนะครับ มองไปข้างหลัง เดี๋ยวผมก็คงจะต้องเดินไป สักพักหนึ่ง นะฮะ เดินไปสักไมล์น่าจะได้เดี๋ยวผมจะต้องเปิดเจ้าทอมทอมขึ้นมาก่อน นะครับ โอเคนี่ก็ จะข้ามสะพานละ ฝั่งเนี่ยครับเมืองเคมบริดจ์ โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประสูติไม่ไกล นะครับ โอเคครับขอ ตัดภาพก่อน